สวัสดีครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับดวง รายปีดูเป็นวันไปนะครับ ก็ ของ ท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งมาให้นะครับ ตรงนี้ ก็เป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ วันเกิดวันอังคารนะครับ วันที่ไม่ได้ลง วันอังคาร เดือนมิถุนา2528นะครับ เกิดปีฉลู ปัจจุบันอายุ 34 ปีนะครับ น้องคนนี้ ก็ของน้องเนี่ย จากกราฟที่ทำมาเนี่ย เป็นคนราศีสูง นะครับ ได้ราศี12 เลยนะครับ เป็นคนมีบุญมีวาสนาเลย วันนี้แปลกนะครับ ดูมา2คนแล้ว ได้ราศี12 2คนเลยนะครับ เป็นคนมีบุญมีวาสนานะครับ โชคดีมากนะครับ ราศี12 เนี่ย สูงสุด ดวงคนรวยนะครับ ดวงแบบเนี้ย เราเรียกว่าดวงคนรวยเลย นะครับ ก็ตรงนี้มาดูกันนะครับ ราศี12 นี่นะครับที่เราได้ที่น้องได้นะ ราศี12 ดวงโดยรวมนะครับ เป็นคนกตัญญูนะครับ รักพ่อรักแม่มากนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นบุญกุศลตรงนี้ก็หนุนด้วยนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดอย่างแน่นอนนะครับ ลองสังเกตดูนะ เนี่ยความหมายคือสมบัติตกทอด เกรด12 เนี่ย ของน้องคนเนี้ย ดีสุดๆเลย เพราะว่า ราศีก็12 ยังมีเกรด12 มาในห้วงชีวิตด้วย เพราะฉะนั้น ราศีก็12 ถ้าปีไหนก็แล้วแต่ตกเกรด12 อีกปีนั้นน่ะ รวยเลยนะ รวยระเบิดระเบ้อเลย กอบโกยนะครับ ถ้าเป็นช่วงชีวิตช่วงอายุตอนนั้นน่ะ ก็คือเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวดูอย่างอื่นก่อน ได้สมบัติตกทอดน่ามีเกณฑ์รักพ่อรักแม่ครับ การงานเนี่ยไปทางงานราชการได้นะครับ เนี่ยดวงคนแบบนี้จะไปทางนี้ งานราชการหรือค้าขายเนี่ย มาเลยในดวงเจ้าของธุรกิจ ถ้าใจรักทางนี้นะ แต่ถ้าทางบ้านอยากให้ไปราชการก็ไปได้นะครับเนี่ย ปีนี้ ดูปีนี้ช่วงอายุ34 ปีนี้ 34 ปีหน้าหรือมิถุนาเนี่ย35 34 เนี่ย ถือว่าเราดวง ไม่ดี ดวงตกค่อนข้างจะตกมานะครับ คือลำบากหน่อย นะครับ ควรจะทำบุญเยอะๆนะครับ ปีนี้ ช่วง34 เนี่ย ความหมายของเลข3ก็คือเขาให้ทำบุญเยอะๆ ถ้าได้เกรด3อย่างเงี้ย นะครับ อย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ย ดวงจะแบบ ปีที่แล้วนะ ดูย้อนไปหน่อยตามเนี้ย ดวงปีที่แล้วดวงตกเลย33เนี่ย เลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือได้กับตัวเราเองนะครับเพราะมันตกดวงมรณะลองสังเกตดูตัวเองนะ พอ34ก็ขึ้นมาหน่อยก็กระเตื้องขึ้นมาแต่ก็ยังลำบากอยู่ แม้ว่าเราจะได้ ราศี12สูงสุดแต่พื้นดวงการใช้ชีวิต ปีต่อปีเนี่ยมันก็ ต้องไปตามกราฟแบบนี้นะครับ แต่มีเกณฑ์ ราศีแบบเนี้ย มีเกณฑ์ที่จะรวยนะครับมีบุญวาสนา ก็ดูตามปีไปก่อนนะครับ34ปีนี้ ก็ยังลำบากอยู่เหมือนเพิ่งฟื้น34ทำบุญเยอะๆ35กระเตื้องขึ้นมานะครับมิถุนาไปแล้ว ก็ยังไม่ดีสุด พอทำพอกิน ประคองตัวนะครับ35 35 36เนี่ย35 36ประคองตัวไปก่อนนะครับพอทำพอกินยังไม่รวยไม่จนอยู่กลางๆนะครับ เหมือนค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้น หรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้ แล้วก็36เนี่ยดวงเนี่ยจะโดนในเรื่องของการหยิบยืมเงินหรือเบียดเบียน เอารัดเอาเปรียบอะไรพวกนี้ก็ระวังไว้ ถ้าให้เขาก็จะไม่ได้คืนนะครับดูดวงเนี่ยพื้นดวงเนี่ยเราจะมีคนประเภทนี้อยู่หลายรอบ จะมาเบียดเบียนจะมาแบบ เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ ถ้าโดนหยิบยืมเงินก็จะไม่ได้คืนถ้าเราให้เขามันมีเกณฑ์ไปทางนี้นะ ครับ ก็37ฟื้นเลยกระโดดเลย37เนี่ยอย่างที่บอก37กับ41เนี่ย ราศีก็12เกตก็12มันสูงสูงต่อสูงอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นปีนั้นน่ะ จะได้เงินก้อนได้ลาภก้อนใหญ่ได้อะไรที่มันประสบความสำเร็จอะเงินเงินทองทองเนี่ยมาปีนั้นน่ะกอบโกยนะครับ กอบโกยเลยมันมีอยู่2 1รอบหรือ12ปีของเราอ่ะ10มันมี2ปีที่ตกเกรด12และเราก็ราศี12เนี่ย มันจะต้องกอบโกยอย่างเดียวคือมีความหมายเดียวเลยนะ แล้วก็มาดูช่วงอายุ45ช่วงที่ดวงตก45ดวงจะ เขาเรียกอะไรได้กับตัวเอง ตกดวงมรณะคือเลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงเนี้ยดวงตกก็คือตกจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็ไปทำบุญถวายสังฆทานแก้เคล็ดซะ ทำบุญถวายสังฆทานให้กับตัวเอง นะครับไม่ต้องให้คนอื่น ให้กับตัวเองเข้าเดือนเกิดปีเกิด ก็คือทำบุญถวายสังฆทานให้กับตัวเองเลยแก้เคล็ดนะครับ ในส่วนอย่าง ตกสุดๆเรามีแค่ปีนี้ปีเดียว หนึ่งตกสุดๆในหนึ่งรอบมีแค่ครั้งเดียว นอกนั้นก็ปะปายคือ พอลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ส่วนมากจะไปอยู่ในช่วงที่ดีๆ นะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันนะ ดีคนนี้ดวงดีมาก คนเกิดวันอังคารนะครับ เดือนมิถุนา2528 ปีฉลูนะครับ ปัจจุบันอายุ 34 ปี ได้ราศี 12 นะครับ ถือเป็นราศีที่สูงที่สุดนะครับ ดวงเนี่ย ราศีคนรวยนะครับ เป็นคนมีบุญมีวาสนานะครับ พื้นดวง โดยทั่วไปก็ มีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดอย่างแน่นอนนะครับ การงานก็ไปทางค้าขายได้ดี ไปทางราชการก็ได้นะครับ ตรงนี้ทำได้ เป็นคนรักพ่อรักแม่นะกตัญญู รักพ่อรักแม่มากนะครับ คนนี้ แล้วก็ดวงช่วงที่ดวงตกก็มีช่วงอายุ 45 นะครับ ดวงตกดวงมรณะคือจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือล้มหมอนนอนเสื่อนะครับ ยังไงทำบุญถวายสังฆทานซะ นะครับ แก้เคล็ด ช่วงดีๆที่สุดก็เป็น 37 กับ 41 นะครับ ดีสุดดีสุดๆเลย เพราะว่า ได้เกรด 12 ราศี 12 อย่างที่ผมบอกไป กอบโกยนะครับ ปีนั้นกอบโกยอย่างเดียวนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ ได้เงินก้อนได้ลาภก้อนใหญ่ 43 กับ 44 ก็ไม่ได้ด้อยกว่านะครับ เกรด 11 เนี่ย ก็สูง มีโชคมีลาภนะครับ มีโชคมีลาภเสี่ยงดวงได้เลยนะครับ ส่วนปีนี้ 34 เนี่ย คือก็ลำบากอยู่ทำบุญเยอะๆ ปีเนี้ยถึงปีหน้าเลย ถึงมิถุนาเนี่ย 34 ก็ลำบากอยู่เหมือนเพิ่งฟื้นนะครับ 34 35 36 ก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอยู่กลางๆนะครับ 3 ปี 34 35 36 เนี่ย ประคองตัวไปก่อน พอทำพอกิน พอ 37 ก็นั่นแหละ เบิกเนตรเลยนะครับ ลืมตาอ้าปาก โอเค ก็ดวงก็ประมาณนี้อ้อคนรักคู่ครองนะ คนรักคู่ครองของคนเนี้ย ถ้าคบใครก็แล้วแต่เขา เป็นคู่ครองที่ดีเลยนะครับ เป็นคู่ครองที่ดี ดูตามเส้นเชื่อมตามนี้แล้วกันนะครับเนี่ย คบกับใครช่วงไหนก็ลองดูเอานะครับเนี่ยช่วงนี้ดี ไม่มีเส้นตัดเลย ช่วงนี้มีเส้นตัดก็นิดเดียวเอง นะครับ ดีนะครับลองไล่ปีดูว่าคบกันช่วงไหนมันตรงกับเส้นเชื่อมไหมอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่สลักสำคัญอะไรหรอกครับ คือ หลักๆเราดูพื้นดวงเราดีกว่านะครับ คนรักคู่ครองก็ มันเป็น บุญวาสนาเนื้อคู่กันยังไงก็เนื้อคู่อยู่แล้วนะครับ โอเค